เมื่อวานนี้นะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะคุณฉัตรชัยพรหมเลิศได้เปิดพื้นที่ในบริเวณพระนารายณ์ราชนิเวศค่ะได้แถลงข่าวงานมหัศจรรย์ท่องเที่ยวเมืองตำนานกลุ่มภาคกลางตอนบนสองค่ะงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขานวนครจัดเข้ามาใกล้กรุงค่ะเอาของดีสี่จังหวัดจัดเข้ามาใกล้กรุงให้คนในเมืองกรุงและก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะได้ช้อปปิ้งกันค่ะสี่จังหวัดมีอะไรบ้างลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองและชัยนาทนั่นเองค่ะถือว่าเป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงรุกต้องผนึกกำลังกัน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ต้องผนึกกำลังกันนะคะเป็นแพ็คแบบนี้ก็จะได้มีของดีๆมาให้ได้เลือกชมเลือกหากันนะคะก็เป็นพื้นที่ต้องบอกว่าแต่ละจังหวัดก็มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนานมีเสน่ห์อันน่าหลงใหลที่แตกต่างกันไปนะคะแล้วก็มีงานศิลปหัตถกรรมผลผลิตทางการเกษตรมากมายและยิ่งมารวมสี่จังหวัดคุณเอ้
ค่ะค่ะ
ย
โอ้ยฝอยทอง
มีแต่ของดีใช่เมื่อสักครู่เมื่อกี้ส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทขนมไทยพื้นบ้านสิงห์บุรีมาแล้วจ้า
เด่นๆเนาะ จ้ะ โอ้โห
อุ้ยลิงน่ารัก
อ่างทอง
อันนี้ไม่ต้องบอกเลยของดีจังหวัดอะไร
ถูกต้องแล้ว
ลพบุรี
นะคะลพบุรี
อุ้ยตัวแรกเก๋
ทะเลน
น่ารัก
เนาะ
มาก
มาก
แต่เขาทำน่ารักเห็นไหม
มีแลบลิ้น
คือเขาเอาจุดเด่นของเขาก็เอามาทำเป็นแบบ
เออปิดหูปิดตาปิดปากนะ
ของที่ระลึกกันไปใช่ใช่นะคะแล้วก็ต้องไม่พลาดกับการเยือนพระพระนารายณ์ราชนิเวศนะคะชาวลพบุรีก็เรียกว่าวังนารายณ์นั่นเองก็ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เนี่ยค่ะ
ที่เราเคยไปจัด
เป็นใช่
ประทับใจ
รายการมา
แล้ว
เนาะคราวนั้นที่ไป
ชอบอะแล้วถ่ายรูปนะสวยทุกมุมอ่ะ
และหลายคนก็ประทับใจอย่างที่บอกนะคะก็เมื่อครั้ง สองพันสองร้อยเก้า เนี่ยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นนะคะสำหรับเป็นที่ประทับพักผ่อนล่าสัตว์ออกว่าราชการและต้อนรับแขกเมืองค่ะ
อืม
ที่เนี่ยมีประวัติศาสตร์
อืม
เข้าไปแล้วจะรู้สึกเหมือนกับว่ากลับไปมีชีวิตในยุคนั้นอีกครั้ง
มันมีมนต์ขลังนะเออเรา
อ่า
ใช่
รู้สึกได้เลยนะคะนี่ไงนี่คือความมหัศจรรย์เพียงแค่ส่วนเสี้ยวเล็กๆของสี่จังหวัดภาคกลางตอนบนเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าคุณอยากสัมผัสกับบรรยากาศทั้งสี่เมืองได้แบบครบอรรถรสนะคะก็ไปที่นี่ที่เดียวก็ได้เลยเหมือนกันนะคะงานมหัศจรรย์ท่องเที่ยวเมืองตำนานกลุ่มภาคกลางตอนบนสองค่ะวันที่
พลังมาก
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะย้ำกันอีกครั้งที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขานวนครนะคะงานนี้ต้องบอกว่าสี่จังหวัดไม่มีใครยอมใครค่ะ
เหรอคะ
ยกของดีของแต่ละจังหวัดมาให้ชมกันถึงที่แล้วก็ของอร่อยของแต่ละจังหวัดด้วยนะเพื่อสื่อให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่น่ายกย่องน่าชื่นชมของทั้งสี่จังหวัดเลยนะคะสินค้าโอท็อปไม่พลาดอยู่แล้วครบทั้งสี่จังหวัดรวมทั้งหมดแปดสิบกว่าบูธด้วยนะคะอะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ททท.สำนักงานลพบุรีเลยค่ะ ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก นะคะ ยี่สิบสี่
ค่ะ
ไปเจอกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะพาคุณผู้ชมลงใต้กันบ้าง ถ้าเกิดว่าย้อนไปก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พูดถึงบ้านน้ำเค็มอาจจะไม่มีใครรู้จัก
อืม อืม
แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ เกิดความเสียหายขึ้นที่นี่ เกิดความสูญเสียขึ้นที่นี่ บ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงากับเรื่องราวของเหตุการณ์สึนามิ นับมาจนปัจจุบันนี้ค่ะ ความสูญเสียผ่านพ้นไปหลงเหลือไว้แต่ร่องรอยแล้วก็อุทาหรณ์รวมไปถึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องก้าวเดินต่อไป วันนี้พาคุณผู้ชมไปที่บ้านน้ำเค็ม วันนี้มีแต่ความสุขแล้วนะคะ เราไปกันที่จังหวัดพังงาค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สวนอนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็ม อย่างที่บอกค่ะความทุกข์เกิดขึ้นเพื่อเป็นบทเรียน ลืมด้านลืมลืมอดีตแล้วก้าวต่อไปข้างหน้า ความสูญเสียเกิดขึ้นทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้บ้านน้ำเค็มกลับมามีความสุขอีกครั้ง ชาวบ้านก็อาศัยกันทำอาชีพดั้งเดิมก็คือประมงนะคะ ที่สำคัญเนี่ยด้วยความที่บ้านน้ำเค็มเป็นพื้นที่สูญเสียอย่างมากจริง ๆ มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนที่นี่ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาจึงสร้างเป็นอนุสรณ์อย่างที่บอกนะคะ บางครั้งความสูญเสียก็เป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนให้เราได้เดินหน้าต่อไป นี่คืออุทยานที่เขาสร้างขึ้นกับเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย ด้านซ้ายมือเป็นกำแพงโค้ง แสดงให้เห็นถึงเหมือนกับเป็นคลื่นใช่ค่ะ
เหมือนคลื่นเนาะ
ด้านขวาเนี่ยเป็นรายชื่อของผู้เสียชีวิตนะคะ จากเหตุการณ์สึนามิในคราวนั้นจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย คนก็เป็นอนุสรณ์ไว้อาลัยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ให้ความรู้ สิ่งที่ได้จากความสูญเสียอย่างที่บอกก็คือความรู้การป้องกันในอนาคตจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วค่ะ มีภาพบรรยากาศของเหตุการณ์ในคราวนั้น รวมไปถึงที่สำคัญนะที่ฉันบอกว่าสิ่งที่เราได้ก็คืออดีตเนี่ยจะเป็นบทเรียนของปัจจุบันแล้วก็อนาคตด้วย มีความรู้เกี่ยวกับการป้องกันสึนามิการเตรียมตัวและการอพยพ ส่วนตรงนี้คือการช่วยกระจายรายได้กับชาวบ้านนะคะ
ฟื้นฟูละอันนี้อ่า
ฟื้นฟูแล้วก็ชาวบ้านที่นี่มีความสุข มีสวนหย่อมที่นี่ทุกคนก็มานั่งพักผ่อนกัน สภาพจิตใจตอนนี้มีความสุขเต็มที่เลยนะคะ ลูกเด็กเล็กแดง มีสินค้ามาจำหน่ายด้วย จากจุดตรงนี้เป็นจุดที่สูญเสียมากที่สุดอีกจุดหนึ่ง ปัจจุบันกลายเป็นจุดที่มีความสุขมากที่สุดอีกจุดหนึ่งของชาวพังงาค่ะ ใครๆไปพังงาต้องแวะมาที่บ้านน้ำเค็มนะคะ มาชมพระอาทิตย์ตกอันสวยงาม นี่คือความสวยงามของธรรมชาติ อย่างที่เขาบอกนะคะว่าพระอาทิตย์ตกก็สวย พระอาทิตย์ขึ้นก็สวย
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นท้องฟ้าจะมืดมิดที่สุด หลังจากนั้นความมืดมิดจะผ่านพ้นไป
อืม
แล้วพระอาทิตย์ก็จะขึ้นมาฉายแสงอีกครั้ง เช่นเดียวกับที่นี่ค่ะ ชีวิตกลับมาอีกครั้งที่บ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงานะคะ ใครไปเที่ยวพังงาต้องแวะไปที่นี่ไปช่วยอุดหนุนสินค้าของชาวบ้านนะคะ มีสินค้าโอท็อปสินค้าที่ระลึกรวมไปถึงมีบริการนำเที่ยว อยากจะรู้เขาใช้ชีวิตกันอย่างไร ชาวบ้านน้ำเค็มอยู่กันอย่างไร มีบริการนำเที่ยวด้วยนะคะ เปิดทุกวันค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์นะคะ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเผื่อใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าไปเที่ยวพังงานะคะ ศูนย์ เจ็ด หก สี่ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง ค่ะ ขอบคุณคุณอุทัยและก็คุณสุขสันต์สมทรัพย์ ผู้สื่อข่าวจังหวัดพังงาด้วยค่ะ
ค่ะไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะไปให้กำลังใจด้วยนะคะส่วนของดิฉันพาไปทานเช่นเคยค่ะถ้าเราอยากทานเมนูหรูๆนะคะประเภทเป็นฝีมือของเชฟมิชลินสตาร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็ต้องไปเข้าโรงแรมที่หรูๆค่าใช้จ่ายก็ต้องแพงแต่จะบอกว่าไม่ต้องไปแล้วค่ะ
จ้ะ
เราเข้าไปที่ร้านที่สุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ ร้านนี้คุณจะได้ทานอาหารระดับมิชลินสตาร์ทีเดียว เมนูเด็ดที่จะพาไปทานในวันนี้เป็นเห็ดทรัฟเฟิลซะด้วยไปด้วยกันเลยค่ะ ที่ร้าน Patio ค่ะ
แจ๋วพากินแจ๋วพา
วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทานอาหารนะคะ ที่เป็นสูตรระดับเชฟมิชลินสตาร์ค่ะ อยู่ที่ร้านนี้ร้าน Patio สุขุมวิท ยี่สิบหก แล้วก็ได้พิธีกรกิติมศักดิ์นะคะ พาไปชิมก็คือคุณรีดระพีพันธ์เหลืองอร่ามรัตน์นั่นเองนะคะ พาชิมค่ะ บุกถึงในครัวเลยนะคะ มีคุณเกศสุดาไรวากรรมการรองผู้จัดการใหญ่บริษัท เอส แอนด์ พี นะคะ มาต้อนรับแล้วก็พาชมบรรยากาศของร้านที่ดูสิคะเรียบหรูดูดีนะคะจะร่มรื่นด้วยนะคะ
ร่มรื่น
บรรยากาศก็เน้นการทานแบบครอบครัวแบบอบอุ่นนะคะ วันนี้คุณรีดก็พาเราบุกเข้าไปถึงในครัวเลยค่ะ มีน้องแพนหลานสาวคุณเกศสุดาเนี่ยนะคะ ซึ่ง เรียนจบมาทางด้านอาหารโดยตรง มาดูแลเรื่องการปรุงแต่งเมนูอาหารร่วมกับคุณเกศสุดา ซึ่งเป็นเชฟมือหนึ่งของ Patio เนี่ยนะคะ นี่แหละค่ะ คุณเกศสุดาบอกว่าอาหารทุกจานที่นี่นะคะพิถีพิถันทุกขั้นตอน เอาตั้งแต่วัตถุดิบเลย ต้องเลือกที่ดีที่สุดนะคะ อันไหนต้องใช้ของนอกก็ต้องเป็นของนอกสั่งเข้ามาโดยตรงรสชาติจะได้ไม่เพี้ยนนะคะ จานนี้ที่แนะนำก็คือหอยแมงภู่อบไวน์ขาวค่ะ เป็นหอยแมลงภู่จากทะเลน้ำลึกส่งตรงจากเบลเยียมนะ คุณรีดบอกว่าอาหารทะเลเนี่ยน้ำยิ่งลึกยิ่งอร่อย
ค่ะ
เดี๋ยวดูคุณรีดนะ
โอ้ย
คือไปกับคุณหรีดไม่ผิดหวัง
ชอบอ่ะชอบลีลาคุณลีดอ่ะอร่อยแน่
คือการชิมก็ล้ำลึกมากๆเลยเหมือนกันนะดูสายตรงสายตาค่ะ
น่าทานอ่ะโน่น่าทานตามเลยอ่ะ
อร่อยจริง ๆ ค่ะมีอันนี้จะมีเสิร์ฟเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น ส่วนอันนี้ Patio วากิวเบอร์เกอร์ค่ะ คือน้อยนะคะ ที่เราจะเห็นเอาเนื้อวากิวมาทำเป็น
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์นะคะ แต่อันนี้เขาใช้วากิวส่งตรงจากออสเตรเลีย แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับมันฝรั่งทอดชิ้นหนาๆแบบนี้แหละค่ะ ส่วนใครชอบตับห่านแนะนำโฟกาสลัดค่ะ ที่อันนี้เขาบอกว่าจะไม่มีความคาวของตับห่าน เพราะว่าใช้แอปเปิลที่ผัดกับซอสลูกพรุนก็จะให้ความเปรี้ยวหวานลงตัวนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของหลาย ๆ คน แต่ถ้าไม่ถนัดแนวตับห่านโฟกรา ขอให้สั่งสลัดเป็ดทอดกรอบนะคะ
อ๋อน่าทานมาก
เป็ดทอดกรอบเนี่ยเขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในจริง ๆ เขาไปตุ๋นกับเครื่องเทศหลายชนิดทั้งของไทยและของยุโรปเนี่ยเอาไปตุ๋นคืนนึงก่อนแล้วถึงเอามาทอดนะคะ เวลาทอดก็ต้องทอดกับน้ำมันเป็ดเท่านั้น เป็ดถึงจะอร่อย พอทอดสุกแล้วเอามาย่างอีก หนังจะได้กรอบมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็เสิร์ฟกับ rocket สลัด และก็นี่ค่ะสปาเกตตี้ซอสเห็ดทรัฟเฟิลนะคะเมนูเอกของที่นี่ที่เชิญมาชิมเนี่ยแหละค่ะ ทางร้านเนี่ยใช้ซอสเห็ดมาผัดกับเส้นสปาเกตตี้นะคะ เป็นสูตรของเชฟมิชลินชาวสวิสค่ะ ก็เนี่ย ดูสีหน้าคุณลีซะก่อน้
โอ ย อร่อยมากนะ
นะคะ อร่อยแบบลึกซึ้งและซาบซึ้งมากจริงๆนะคะเมนูที่คุณดิดแนะนำอีกหนึ่งเมนูค่ะ ก็คือซี่โครงแกะย่างกับเดอปารีซอสค่ะ แกะของที่นี่เขาจะใช้แกะจากฟาร์มที่ใหญ่ แล้วก็ดีที่สุดของนิวซีแลนด์เห็นไหมเลือกจากดีที่สุดมาทั้งนั้นเลย เสร็จแล้วทานเสร็จตบท้ายด้วยของหวาน bread and butter pudding และวานิลาซอสค่ะ เป็น เอ่อของหวานสไตล์อังกฤษที่เขาจะเอาเศษขนมปังเนี่ยมาผสมรวมกับผลไม้
นัด
อย่างลูกเกดลูกพีชแล้วก็อบรวมกันทานกับซอสวานิลาแพติโอเอ่อซอสทานกับซอสวานิลานะคะก็เป็นวานิลาของแพติโอนั่นแหละ
ค่ะ
ใช่
แต่เมนูนี้น่าทานมากนะคะใครสนใจค่ะไปเลยค่ะ
อ่า
ตามรอยคุณรีดไปได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก ร้านแพติโอนะคะ เปิดทุกวัน สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หก ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สอง สอง หก ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
ค่ะเห็นแล้วอร่อย
ไปกันไหมล่ะใกล้นะเนี่ย
ใกล้มาก
ดิฉันไปบ่อย
กล้าไหม
อ๋อ
ค่ะ
ล่ะ
ไปบ่อยไปบ่อย
ทำไมเหรอกลัวจะกินหมด
เออ
ค่ะ
ไปหรือยังล่ะ
หมดร้านก็เลย
ใครชอบเรื่องกินและอยากรู้ว่าแจ๋วมีอะไรกินเดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนโหลดแอปของเราได้นะ
ใกล้จริงๆอ๋
อ่า
แอปแจ๋วพากินนะคะอุ้ย
อ
ขั้นแรกมีสมาร์
ถูกใจ
มีมีร้านต่างๆที่เราไป
ทโฟนหรือยัง
ถูกค่ะใช่แล้วนะคะตามไปดูได้โหลดฟรี
ทานมานี่เลยนะตามไปดูได้เลย
ค่ะ
เพราะบางคนเวลาเจอพวกเราชอบถามร้านนั้นขอเบอร์ร้านนี้ขอเบอร์
ไม่เสียค่าใช้จ่าย ค่ะ
เออ
ใช่มีแล้ว
ถ้าคุณมีสมาร์ทโฟนหรือว่ามีเป็นแท็บเล็ต
ค่ะ
ค่ะ
โหลดได้แอปพลิเคชันแจ๋วพากิน
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนช่วงหน้าอาชีพในวันนี้เกิดจากการลาออกครั้งสุดท้ายทำไมถึงเป็นแบบนั้นแต่ที่แน่รวยกลับมาติดตามแจ๋วพารวยกันค่ะ
ค่ะ